เออสามพันสี่เก้าสิบบาท
โรงงานผลิตครก
นั่นนั่น
นี่นะคะครก ผลิตครกบ่มดิน นี่คือบ่มดินดินที่บ่มนะคะ นี่คือโรงงานผลิตครกเกิดไหม
บ่มีเงินทอน
บ่ เขาว่าใส่
นี่คือโรงงานผลิตครก
พวกการเก็บเงิน
มาเที่ยวโรงงานผลิตครกนะคะ
เราจดลายมันขึ้นมา
เห็นไหมคะเนี่ยนี่ตาก
เอาเอาอันนั้นมาให้
ตากครกนี่
เรา
มืดมืดเข้าโรงงานมืด นี่โรงงานตากครก
แบบนี้สบายดีมันบ่ลูกแบบ
โรงงานผลิตครก
ไหน
ใส่ได้หลายปานใดก็ได้บ่
ว้ายหลายไปเลยก็ได้
ไหว
อันนั้นหักออกมา
พาชมโรงงานผลิตครก
น้อยนึงมันสามสองแล้วก็
นี่คือวัตถุดิบ
สองโลสาม
นี่คือวัตถุดิบโอ้ยมืดนี่คือวัตถุดิบ ยัดฟืนนะคะนี่คือ นี่คือเตา เตาผลิตครก นี่คือตากครกนะคะ วันนี้ช่างเขาไม่ปั้น ช่างปั้นเสร็จก็รอเข้า เข้าเตานี่นะคะโรงงานผลิตครกที่จังหวัดหนองคาย นะคะ เรารับใช้บริการที่นี่หลายสิบปีสิบสี่ปีแล้วค่ะนี่ นี่คือฟืน วัตถุดิบ ผลิตครกนะคะ ตาเห็ดครกมาจากปีเหรอตา
ออกมาอยู่นี่แต่ปีสามเจ็ด
สามเจ็ด ตั้งโรงงานอยู่นี่เต้
ฮะ
โรงงานผลิตครก ผลิตครกทั่ว นำไปใช้ทั่วโลกเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเขาก็เอาไป นี่นะคะ ตั้งโรงงานตั้งแต่ปีสามเจ็ดเนาะ ใส่ดินเหนียวแม่นบ่ตา
แม่น
ดินเหนียวผลิต
ห่วย
วัตถุดิบกับแม่นฟืนนี่แหละติ
เออ
เออ
นายแสดงสุพรรณราช
อันมาเลย
นี่นะคะคือเถ้าแก่ใหญ่ ผลิตครก
ที่เลขที่สี่เก้าสาม ศูนย์เก้าหก
โอเค
แปด
แล้วแต่เบอร์นะคะ
ศูนย์เก้าสาม
คือโรงงานผลิตครกเด้อค่ะ คือ อันนี้บ่อหยังค่ะ บ่อบ่มเตะ
มาดิน
บ่มดินเตะ
มาดินครับ
โอ้บ่อมาดิน โรงงานผลิตครก ปั้นอันนี้เครื่องปั้นดินบ่ค่ะ
ครับเครื่องนวด
เครื่องนวดดิน นี่นี่บ่อดินเด้อค่ะ นี่ดินที่เขาเจ้า เอามาผลิตครกค่ะ นี่นะคะนี่ออกมาเป็นครกตัวนี้
ขายฮอตสร้างเลย
แล้วก็จะมีรถมารับ
บ้านนี้บอก
มาตั้ง
บ้านบ้าน
ตั้งโรงงานมาตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ด แล้วก็นี่คือครกที่ไปส่งลูกค้านะคะ
ย่างไป
นี่คือโรงงานผลิตครก
เงิน
นี่คือวัตถุดิบ วัตถุดิบเผายัดเตา นี่นะคะ
อ่าครับอ่าเดินทางโดยสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
นี่เถาแก่เถาแก่ผลิตครก <laughs> ขอบคุณค่ะตา
อ่า อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า